สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย พี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น AT 5520 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 52 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบนะสำหรับคันนี้นะคะ พี่น้ำเงินนำซับ Made in Japan ตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่นสำหรับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น AT 5520 นะคะ รถสภาพสวยนะคะ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ชุดฝากระโปรงนี่สีสันสวยเดิมนะคะ งามๆกันเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ AT 5520 หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่แล้วนะคะ ยางคู่หน้าคันนี้เราใส่ยางใหม่ให้นะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่ 9.0-16 นะคะ ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัว สภาพสวยดอกยางสูงนะคะ ตัวนี้นะ ยางหลัง 13.6-28 นะคะ กระทะล้อนี่ก็เป็นสีสันเดิมนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเจแปนนะคะ มาดูด้านหลังนี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เช็คเรียบร้อย ไม่มีรั่วไม่มีซึม พร้อมใช้นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงปิ่นเกาะเป็นผานพวนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานพวนใหม่จาก LCS ให้อุปกรณ์หลัง สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการของคุณลูกค้าได้นะคะ ยางหลังอีกด้านหนึ่งนี่ค่ะ ดอกยางสูงใช้งานได้อีกยาวๆเลย สภาพสวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะ AT 5520 52 แรงนะคะ เพจต่างๆยังอยู่ครบนะคะ นี่คือสีสันเดิมของเขาเลยนะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่ค่ะนี่ค่ะ ด้านหน้าเราใส่ชุดใบมีดดันดินหน้าคู่ตัวจากอิเซกิให้นะคะ ตัวนี้ด้านหลังเกาะเป็นผานพวนใหม่ให้นะคะสำหรับคันนี้ 52 แรง Make in Japan ตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่น รถแทรกเตอร์อิเซกิ AT 5520 ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าและผานใหม่หล่อๆแบบนี้ในราคาเพียง 368,000 บาทเท่านั้น 368,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่าสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่นคันนี้ค่ะ สภาพเครื่องนี้สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ สีสันสวยเดิมทุกจุดเลยนะคะคันนี้ค่ะ ปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 598 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย 500 กว่าชั่วโมงค่ะ กระจกใสให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวมากๆ ตัวนี้นะคะ เดินหน้าถอยหลังตรงคอพวงมาลัยด้วยนะคะ กระต่ายกับเต่าอยู่ตรงนี้เนาะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะ AT 5520 รุ่น Made in Japan นะคะ ตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่นหน้าร้านเรามีสินค้าเข้าแล้วนะคะ เบาะนั่งนุ่มๆค่ะ ตัวนี้นะคะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ รถสีสันสวยเดิมนะคะ สภาพงามๆพร้อมใช้งานนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่หล่อๆแบบนี้ในราคาเพียง 368,000 บาทเท่านั้นนะคะ 368,000 บาทเท่านั้นถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทย แถมฟรีในระยะ 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องหนูปิ่น แม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ